สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรักศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกบวกกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง คนรอบตัวและใครคนนั้นหลงเสน่ห์อะไรในตัวคุณ วันนี้ใช้ไพ่ชุด Ribbon One Tarot และ The Secret Self-Care Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิดเดือนเกิดของคุณและเขานะหรือว่าเป็นวันที่มีสถานการณ์เหตุการณ์สำคัญระหว่างคุณและเขา หรือหมายถึงท้ายเลขเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถที่อยู่อาศัย หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าพลังงานดึงดูดคุณให้เข้ามาฟังคำทำนายจะตรงกับคุณ 80-100% ก็เป็นได้ ธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู ธาตุดิน ราศีมังกร พฤษภ กัน และธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 12 21 14 41 19 91 และ 33 วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส และวันศุกร์ Random for You คนรอบตัวและใครคนนั้นหลงเสน่ห์อะไรในตัวคุณ Queen of Cups คุณเป็นคนที่ใจดี เป็นคนน่ารัก อ่อนโยน โอบอ้อมอารี มักเป็นผู้ให้สิ่งต่างๆกับทุกคนเสมอ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน นะให้เพื่อเจตนาเนี่ยอยากจะให้เขามีความสุข หรือจริงๆความสุขเกิดขึ้นในหัวใจของคุณแล้ว ตั้งแต่คุณได้ให้เขา นะ คุณเป็นคนดีมีน้ำใจ และที่สำคัญเลย คุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองในเรื่องภายนอก นะ รูปร่างหน้าตา หรือหมายถึงเวลาคุณพูดเนี่ย น้ำเสียงคุณท่าทางคุณแววตาคุณ โอ้ ดูน่ารักมากๆ นี่คือพลังงานแรกนะที่คนรอบตัวหรือใครคนนั้นหลงเสน่ห์ในตัวคุณ Six of Cups คุณเป็นคนชอบให้สิ่งต่างๆกับผู้อื่นเสมอ รวมถึงให้ความเมตตาต่อสัตว์เดรัจฉานด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่คุณเลี้ยงหรือว่าสัตว์ที่คุณไม่ได้เลี้ยงอ่ะ เจอข้างทางข้างถนนนะ คุณก็มีความสงสาร มีใจที่อยากจะเมตตาให้อาหารนะ หรือถ้าหากเป็นคนเนี่ย ใครเดือดร้อน ใครมาขอความช่วยเหลือ คุณไม่เคยปฏิเสธใคร คุณช่วยเขาเต็มที่ ถึงแม้ว่าหลายๆครั้ง หรือกับหลายๆคนที่คุณช่วยไปนะ เขาก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้ซาบซึ้งใจ หรือบางคนเนี่ยทำบุญคนไม่ขึ้น ช่วยเขาแล้วนะเขาไปนินทาเราลับหลัง เขาไม่ได้ซาบซึ้งใจกับสิ่งที่เราช่วยเหลือไปนะ คุณก็ไม่ได้แคร์นะ คุณก็รู้สึกว่าหน้าที่ของคุณเนี่ยสิ้นสุดแล้วคุณก็ทำดีแล้วตั้งแต่คุณตัดสินใจที่จะให้เขานะ คุณน่ะเป็นคนที่เวลาที่ใครมีปัญหา มักจะคิดถึงนึกถึงคุณเป็นอันดับแรก หรือเป็นคนในชีวิตอันดับต้นๆที่พวกเขาหรือใครคนนั้นจะคิดถึงนึกถึงนะ และเนี่ยคือเสน่ห์อย่างมากในตัวคุณเลยอ่ะ เป็นที่ที่ทำให้คนอื่นน่ะรู้สึกว่าพึ่งพาพึ่งพิงได้ Temperance คุณน่าหลงเสน่ห์มากๆ ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ หากคุณอยู่ในเหตุการณ์ที่กดดันคับขันนะ เหตุการณ์ที่คนอื่นอาจจะระเบิดอารมณ์ปี๊แตกไปแล้วอ่ะ แต่คุณสามารถข่มอารมณ์ข่มจิตใจ คุณก็โกรธอะนะ คุณก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งอะนะ รักโลภโกรธหลงเป็นธรรมดา แต่คุณสามารถควบคุมทุกอย่างด้วยสติของคุณได้เป็นอย่างดี หากอยู่ในวิกฤตนะที่มีใครเนี่ยมายืนว่าคุณนะ มาสาดอารมณ์ใส่คุณ คุณเลือกที่จะนิ่งนะเนี่ย หรือบางคนทำอย่างในภาพเลย หลับตายิ้มพลิ้มเลยแล้วก็เดินหันหลังจากไป ไม่ยอมทะเลาะด้วย นะไม่ขัดแย้งด้วยไม่เอาหรอกไม่อยากจิตใจขุ่นมัวไม่อยากทุกข์ อารมณ์ของนางฟ้าพลังงานนางฟ้า นะคุณมักเปลี่ยนเหตุการณ์ที่วิกฤตหรือเหตุการณ์ที่กำลังเป็นมรสุมแห่งอารมณ์นะทุกอย่างจะเย็นขึ้นทุกอย่างจะดีขึ้นเสมอเลยเพราะพลังงานจากคุณเป็นจุดเริ่มต้น Five of Pentacles คุณเป็นคนที่ หนักเอาเบาสู้ คุณไม่เคยท้อแท้กับสิ่งใดง่ายๆ แม้สิ่งนั้นจะยากแม้สิ่งนั้นจะต้องใช้เวลายาวนานกว่าจะสำเร็จกว่าจะถึงเป้าหมาย นะดูไพ่ใบนี้ คุณเนี่ยนะเจ็บขาด้วย ร่างกายไม่พร้อมจิตใจไม่พร้อมเดินหนาวเหน็บท่ามกลางหิมะตกโปรยปลายแต่ก็ไม่หยุดยั้งที่จะก้าวเดินต่อไปยังไงก็จะต้องเดินต่อไปให้ได้ถึงแม้จะเดินช้าลงไปบ้าง นะคุณมีความอดทนอย่างมากแล้วความอดทนเนี่ยแหละ ทำให้คนรอบตัวหรือใครคนนั้นน่ะ เขาทึ่งนะเขาชื่นชมคุณมาก บางคนเนี่ยใครคนนั้นทำให้คุณน้อยใจเสียใจเจ็บปวดหลายต่อหลายครั้ง นะคุณก็ให้โอกาสให้อภัยได้ คุณก็เยียวยาหัวใจตัวเองแล้วก็พร้อมที่จะเดินต่อไปต่อในความสัมพันธ์ โอ้เขานี่ทึ่งมากๆกับหัวใจที่อึดอดทนของคุณ Page of Cups คุณเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน มีมารยาทสุภาพกับทุกคนเสมอ ไม่ว่าใครคนนั้นจะอยู่ในระดับใดอายุมากกว่าอายุเท่ากันหรืออายุน้อยกว่าคุณให้ความเคารพกับทุกๆคน นะไม่ได้มองว่าคนนี้อายุน้อยกว่าเดี๋ยวจะกดขี่ให้ถึงที่สุดเลย หรือว่า คนนี้เป็นเพื่อนกันตบหัวเลยดีไหมแล้วรุ่นเดียวกัน ไม่ใช่คุณนะคุณสามารถที่จะเคารพทุกคน ที่มีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกับคุณนะคุณคิดเช่นนั้น สิ่งนี้ยิ่งทำให้คุณน่ารักมากๆนะและอีกความหมายของไพ่ใบนี้ คุณเป็นคนที่แต่งเนื้อแต่งตัวเหมาะสมกับบุคลิกภาพของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะบุคลิกลักษณะเป็นอย่างไร นะคุณแต่งตัวได้เหมาะสมกับตัวคุณทำให้คุณดูน่ารักมาก นะดูแต่งตัวเป็นนะดูเป็นคนที่มีสไตล์ ในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นของแพงก็ได้นะสวยหรูดูแพงอ่ะทั้งๆที่บางทีมันไม่ใช่ของแบรนด์เนมที่แพงแต่คุณแต่งตัวเป็นคุณทำให้ตัวเองดูน่ารักแล้วก็ดูเป็นคนที่สนใจใส่ใจตัวเองอยู่เสมอเลย นะเจ้ากระต่ายน้อยใบนี้นะบนศีรษะเนี่ยบนหัวเขาเนี่ย ก็มีผ้าโพกอ่ะหมายถึงหัวจรดเท้าคุณดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีและรู้จักเลือกรู้จักคัดสรรสิ่งที่เหมาะสมคู่ควรกับตัวของคุณจริงๆไม่ได้เลือกซื้อมาไม่ได้แต่งตัวเพราะว่าอยากจะตามคนนั้นอยากจะสวยเหมือนคนนี้ไม่ใช่นะคุณสามารถที่จะรู้ว่าตัวคุณเหมาะสมกับอะไรและคุณก็สามารถที่จะจัดแจงจัดการสิ่งต่างๆนะให้ตัวคุณดูดีอยู่เสมอ Three of Swords สิ่งหนึ่งนะที่ คนรอบตัวหรือว่าใครคนนั้นหลงเสน่ห์ในตัวคุณ คุณเป็นคนที่มีคำพูดที่เชื่อดเฉือนนะหรือว่ามีคำคมเสมอ คำพูดที่เชื่อดเฉือนเนี่ยที่ไพ่พูดไม่ได้หมายถึงคุณด่าเก่งนะ หมายถึงคำพูดคุณมักที่จะมีทัศนคติแง่คิดเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเสมอ โดยเฉพาะใครคนนั้นน่ะหลายครั้งเลยสิ่งที่คุณสื่อสาร สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณบอกไปอ่ะเขาอาจจะไม่เคยเชื่อฟังใครนะ แต่เขาเชื่อฟังแล้วเขาก็ยอมรับฟังคุณ เพราะคำพูดคุณน่ะมีเหตุและผล และคุณมองคนเป็นนะคุณรู้จักใครทุกคนดีถึงจิตวิญญาณ คุณรู้ว่าคุณควรจะพูดอย่างไรให้ใครคนนี้เขาหยุดฟังหรือยอมเชื่อคุณ ค่ะใครเนี่ยเสียใจมาเจ็บปวดมาคำพูดคุณเนี่ยโอ้เหมือนกับน้ำฝนชโลมจิตใจ เขาหายเป็นปลิดทิ้ง มีกำลังใจนะในการใช้ชีวิตมีกำลังใจในการที่จะ สู้กับปัญหานี้ต่อไปได้เนี่ยคุณมีพรสวรรค์มากๆเลยในเรื่องคำพูดการสื่อสาร นะคนรอบตัวและใครคนนี้หลงเสน่ห์คุณมากๆในเรื่องคำพูดที่เยียวยาจิตใจของผู้คนหรือคำพูดที่ทำให้ทุกคนมีความสุขขึ้นมากๆเมื่อมาพูดคุยกับคุณเมื่อได้รับพลังงานที่ดีจากคุณ Nine of Swords คุณเป็นคนที่สามารถจัดการกับสภาวะอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของคุณได้ดี ไม่ต้องมีใครมาเยียวยาคุณหรอกคุณจัดการได้ นะเนี่ยบางครั้งคุณทุกข์เครียดและเหน็ดเหนื่อยมากๆปัญหาประเดประดังในชีวิตเพียงแค่คุณกลับบ้านมาอาบน้ำให้สดชื่นนั่งอยู่บนเตียงนอนที่คุ้นเคย นะเนี่ย จับขมับนวดสัก 3-4 ทีแล้วคุณก็บอกตัวเองว่า มันอย่างน้อยมันก็ผ่านมาแล้ว ตกกลางคืนแล้วเนี่ยนะทั้งวันเหนื่อยมาแล้วมันก็ผ่านมาได้แล้วนี่ไง นะคุณสามารถที่จะ ปรับพลังงานปรับจูนให้จิตวิญญาณหรือความรู้สึกนึกคิดคุณน่ะมีความมั่นคงหรือเยียวยาความทุกข์ของตัวเองได้ดีมาก โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครไม่ต้องมีใครมาเติมเต็มหรือฮีลใจให้คุณเลยคุณสามารถเยียวยาปรับพลังงานตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม Seven of Wands พลังงานนะที่คนรอบตัวและใครคนนั้นหลงเสน่ห์ในตัวคุณอย่างมากคือคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนในชีวิต คุณรู้ว่าหน้าที่คุณคืออะไรและคุณทำทุกหน้าที่ในชีวิตได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ในสถานภาพของคนในครอบครัว นะถ้าคุณเป็นลูกคุณก็เป็นลูกที่ดีถ้าคุณเป็นพ่อแม่คุณก็เป็นพ่อแม่ที่ดี ในองค์กรถ้าคุณเป็นลูกน้องเป็นหัวหน้าคุณทำทุกหน้าที่ได้ดีมากๆและคุณรู้ว่าเป้าหมายของหน้าที่นั้นคืออะไร นะคุณเนี่ยไม่เคยที่จะปล่อยปละละเลยหรือผลักภาระผลักความรับผิดชอบหน้าที่ของตัวคุณเองให้ผู้อื่น พลังงานใบนี้นะคือคนที่รู้จักตัวเองดี รู้ว่าฉันเป็นใคร รู้ว่าหน้าที่ฉันคืออะไร รู้ว่าฉันต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ โอ้ คุณเนี่ยนะ เป็นพลังงานที่ไม่เป็นภาระของใครเลย ในโลกใบนี้ เป็นคนที่คนรอบตัวและเขาคนนั้นชื่นชมมากนะในเรื่องนี้นะ ในเรื่องของการรู้จักหน้าที่ของตัวเองและทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดี และเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้นะ ต่อให้มีอุปสรรคอะไรก็ตามมาขวางกั้น คุณไม่เคยย่อท้อ ไม่เคยเปลี่ยนเป้าหมายนั้นๆ คุณจะทำมันให้สำเร็จให้ได้ มีความพยายามอย่างมาก ในการที่จะประสบความสำเร็จในเป้าหมายและหน้าที่ต่างๆของตัวเอง แฮงบันนี่ คนรอบตัวและใครคนนั้น เมื่อคนเหล่านั้นมีปัญหาทุกข์เครียดหาทางออกไม่ได้ หาทางออกไม่เจอ คนเหล่านั้นมักจะปรึกษาคุณ หรือไม่ต้องปรึกษาก็ได้แค่อยากระบายอะเล่าให้ฟัง อ๋อวันนี้ฉันทุกข์มากเลย ฉันมีปัญหาโน่นนี่นั่น แค่เขาระบายกับคุณเขาก็สบายใจมีความสุขขึ้นแล้วนะ ถึงแม้คุณจะไม่ได้ชี้ทางชี้นำให้เขาเจอทางออกของปัญหานะ เพราะพลังงานในตัวคุณดูไพ่ The Hangman ใบนี้นะ ตรงหัวของเจ้ากระต่ายน้อยเนี่ย คือไพ่พลังงานของ The Sun นะ พลังงานในตัวคุณเนี่ย มีออร่า เป็นพลังงานที่สื่อสารส่งไปให้คนรอบตัว ส่งไปให้ใครคนนั้น ได้มีพลังงานบวก และเมื่อใครทุกข์เครียดนะ คุณเองเนี่ยจะมีคำพูดบางอย่าง เนื่องจากคุณมีเสน่ห์อยู่แล้วเรื่องการสื่อสารคำพูด คุณสามารถพูดให้เขาเนี่ย รู้สึกว่าความทุกข์ของเขามันเป็นเรื่องธรรมดา เดี๋ยวเขาก็จะหาทางออกได้ หรือหากใครมีปัญหาและเข้ามาปรึกษาคุณ ขอความช่วยเหลือจากคุณ ทุกอย่างที่คุณช่วยเหลือเขาไป ทุกคำพูดทุกการสื่อสารของคุณน่ะ คนที่ทุกข์คนนั้นน่ะ นะจะพบเจอทางออกของปัญหาที่ดี จะแก้ปัญหาของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม เพราะคำชี้แนะแนวทางจากคุณ The Empress คุณมีความอบอุ่นอย่างมากนะ เป็นเหมือนแม่ใครก็ตามที่อยู่ใกล้คุณ อบอุ่นหัวใจ หรือความหมายคุณเป็นคนชอบการสัมผัสนะ ใครทุกข์ ใครเหนื่อย ใครท้อ หรือใครคนนั้นน่ะ เขาเหนื่อยจากงานมา นะ มานั่งใกล้ๆคุณ คุณก็หันไปกอดเขา นะ ดึงศีรษะเขามาซบกลางอกคุณ ซบที่ไหล่คุณ คือจะมีพลังงานที่ดูแลประคบประหงมจิตใจของผู้คนเสมอนะ และอีกความหมายไพ่ใบนี้คุณมีความเป็น เฟมินีน มีความเป็นผู้หญิงอย่างมากนะ อ่อนโยนละเอียดอ่อน หรือตัวคุณนะมีคุณสมบัติหลายอย่าง ที่คนเป็นผู้หญิงนะ พึงกระทำและคุณทำได้คุณทำเป็น เช่น ทำอาหาร เย็บปักถักร้อย รวมถึงเรื่องการเลี้ยงเด็ก ถ้าคุณเป็นแม่เนี่ย คุณจะเป็นแม่ที่ดีมากๆนะ หรือถ้าคุณเป็นภรรยาเขานะ คุณก็จะเป็นภรรยาที่ดีมากๆ สามารถเติมเต็มความรู้สึกดูแลเอาใจใส่เขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ในเรื่องที่ควรเป็นหน้าที่ของผู้หญิง The Sun โอ้ คุณพลังงานดีดี คุณเป็นคนดีค่ะ คนรอบตัวและใครคนนั้นหลงเสน่ห์ในตัวคุณเพราะคุณเป็นคนดี คำว่าคนดีเนี่ยนะ กว้างนะ แต่คุณเป็นอย่างนั้นทั้งหมด คนดีคือไม่ผิด ไม่ผิดกับอะไร ไม่ผิดกับสองอย่าง อย่างแรกคือไม่ผิดศีลธรรม อย่างที่สองคือไม่ผิดกฎหมาย นะ คุณเนี่ยถือสิ่งเหล่านี้เป็นที่ตั้งในการปฏิบัติดำเนินชีวิต คุณจะเป็นคนที่ดีมาก และเมื่อเราเป็นคนดียึดถือในสิ่งที่ถูกต้อง ชีวิตคุณก็จะไม่มีปัญหาจากการกระทำของตัวคุณเองอ่ะ เพราะคุณรู้ว่าสิ่งนี้ผิดห้ามทำ สิ่งนี้ไม่ดีถ้าทำแล้ว มันผิดเป็นบาปหรือทุกข์ในใจหรือจะสร้างปัญหาให้คนอื่นอีกมากมาย คุณมีสติในตัวเองดีมากๆอ่ะ แล้วคุณรู้เส้นทางชีวิตด้วย ว่าคุณควรจะดำเนินเส้นทางชีวิตไปในเส้นทางของความดีงาม แสงสว่างนะคอยส่องนำทาง ให้คุณดำเนินชีวิตในเส้นทางที่ดีงามเสมอ และอีกความหมายใครคนนั้นน่ะเขาหลงเสน่ห์คุณมากๆ คุณเป็นคนที่ให้กำลังใจเขาได้อย่างดีเยี่ยม พลังงานในตัวคุณนะ แข็งแกร่งมากๆ เหมือนแสงของอาทิตย์อ่ะ ถ้าหากเขาเนี่ยกำลังมืดแปดด้านทุกข์เครียดกับอะไรก็ตาม คุณเข้ามาเป็นพลังงานที่เป็นแสงอันยิ่งใหญ่ส่องนำทางให้เขาเดินต่อไปได้ เขาขาดคุณไม่ได้เลยนะคนเนี้ยนะ คุณเป็นความสุขความหวังความฝันกำลังใจ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขา นะที่เขาสามารถดำเนินชีวิตอยู่ต่อไปได้ เพราะพลังงานดีๆจากคุณ Queen of Pentacles คุณเป็นคนขยัน ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง แล้วก็เก็บเงินเก่ง นะ หรือในที่นี้คุณมีการลงทุนเงิน หรือหาเงินได้มากกว่า1เส้นทาง งานประจำก็ทำ งานเสริมก็มี เงินออมที่เก็บไว้อ้าว ได้เก็บดอกเบี้ยเพิ่มในทุกๆปี นะเนี่ย ราชินีเหรียญ คุณเป็นคนมั่งมีมั่งคั่ง ดวงชะตาคุณ ไม่มีวันอับจนหนทาง นะ จะมีเงิน มีทองได้หยิบได้จับได้ใช้อยู่ตลอดชีวิต และอีกความหมาย นะ คนรอบตัวและใครคนนั้นมองคุณว่าคุณมีคุณค่ามากๆ นะ คุณเป็นคนที่มีค่า เพราะคุณน่ะทำประโยชน์ให้กับโลกใบนี้เสมอเลย เช่น คุณทำงานเนี่ยหาเงินมาได้ คุณจะแบ่งเงินบางส่วน เดือนละ 200 บาท เดี๋ยวนะจะโอนไปช่วยมูลนิธิสัตว์พิการ โอนไปช่วยบ้านพักคนชรา เนี่ยคุณเป็นอย่างนี้ บุญคุณเลยไม่สิ้นสุด ดวงคุณเลยไม่สิ้นสุดเรื่องการเงิน เพิ่มพูนทวีขึ้นไปเรื่อยๆ นะ คุณเลยเป็นคนที่ใครๆก็มองว่าคุณร่ำรวยมั่งคั่ง นะ มีเงินทองที่ใช้จ่ายอย่างสุขสบาย Four of Swords คนรอบตัวและใครคนนั้นมองว่า คุณสามารถ จัดการพื้นที่ในชีวิตได้เป็นอย่างดี ในช่วงเวลาที่คุณต้องเข้าสังคม คุณก็เข้ากับคนอื่นได้ดี ทุกเพศทุกวัยทุกคน แต่ในเวลาที่เป็นเวลาส่วนตัวพื้นที่ส่วนตัว คุณก็วางตัวได้ดี ไม่ให้ใครมาล้ำเส้นคุณ ไม่ให้ใครเนี่ยนะมาเอาเวลาที่คุณควรต้องอยู่กับตัวเองไป แล้วคุณก็รู้จักวิธีการที่จะเติมพลังงานบวกให้ชีวิตตัวเอง คุณรู้ว่าทำสิ่งนี้ คุณจะมีความสุขมากขึ้นจิตใจคุณเนี่ย นะจะได้รับพลังงานที่ดีแข็งแกร่งขึ้น สติปัญญาหลักแหลมขึ้น แล้วคุณน่ะรู้จักตัวเองดี ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรและสิ่งใด น่าจะเป็นพลังงานบวกที่ดีที่จะเติมเต็มให้จิตวิญญาณของคุณสมบูรณ์ได้ Nine of Swords คุณเป็นคนที่สู้มากๆกับทุกปัญหา นะคุณไม่เคยหยุดยั้ง คุณไม่เคยวิ่งหนีปัญหา คุณชอบที่จะแก้ไขปัญหานะไม่ว่าปัญหานั้นจะยากเย็นแค่ไหนนะหรือเป็นปัญหาใหญ่เพียงใด คุณไม่เคยที่จะหันหลังให้กับสิ่งเหล่านั้น ใจคุณนี่นะโหอึดมากๆ สู้มากๆ และตัวของคุณน่ะเป็นคนที่ให้กำลังใจตัวเองได้ดีที่สุดเลยนะ คุณบอกตัวเองเสมอว่าสิ่งนี้สู้ สิ่งนี้จะไปต่อ สิ่งนี้จะทำให้สำเร็จ และทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตั้งใจก็มักจะสำเร็จเสมอทุกอย่างด้วย Ace of Wands คุณรู้จักปล่อยวางอดีต คุณรู้จักให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ในเรื่องของอดีตที่ทำผิดพลาดไป ไม่มีใครไม่มีข้อเสียใดๆ ไม่มีใครไม่เคยทำผิดพลาด นะ แต่คุณไม่จมปัก ไม่ผูกใจเจ็บ คุณปล่อยวางได้ คุณละเป็น คุณให้อภัยอโหสิกรรมให้ผู้อื่นและตัวเองได้ โอ้ นี่เป็นพลังงานที่ดีมาก คนรอบตัวและใครคนนั้นยิ่งหลงเสน่ห์ในตัวคุณมากขึ้นไปใหญ่ นะ เพราะเขาเองเนี่ย จะไม่ต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่กล้าสู้หน้า ไม่กล้าสบตา พูดคุยกันเจรจากันก็ตะขิดตะขวงใจ เหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น เพราะคุณเนี่ยนะจะสามารถเคลียร์พลังงานหากใครมีปัญหามีประเด็นอะไรกับคุณ คุณสามารถที่จะผ่านพ้นทุกอย่างอย่างราบรื่น และให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา หรือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรอบตัว นะ คลี่คลายผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และตัวของคุณเป็นคนที่ มีความคิดริเริ่มจะทำสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ถ้าทำงานเนี่ยนะ เรื่องเดิมๆเชี่ยวชาญแล้ว หมด passion แล้ว รู้สึกเบื่อหน่ายและอยากทำสิ่งใหม่ๆ คิดสิ่งใหม่ๆ หรือว่าสามารถมีไอเดียบรรเจิดนะที่คนอื่นคิดไม่ได้แต่คุณคิดได้ แต่เป็นไอเดียที่ดีนะ เป็นเส้นทางความคิดสติปัญญานะที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณมีจุดเริ่มต้นหรือเป็นผู้เริ่มต้นสิ่งต่างๆนะให้กับผู้อื่นหรือเป็นคนนำทาง เส้นทางจิตวิญญาณให้กับผู้อื่นเสมอ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ เซ็กส์ ในความหมายแรก ใครคนนั้นน่ะ หากเขากับคุณน่ะ เคยมีเรื่อง 18 บวกกันแล้ว มีเซ็กส์กันแล้ว สิ่งเนี้ยทำให้เขาหลงเสน่ห์คุณอย่างมาก นะ คุณกับเขามีเคมีตรงกัน เป็นเซ็กส์ที่เขาประทับใจ ถูกใจ ถูกจริตกัน หรือหมายถึงเรือนร่างคุณน่ะ ถูกใจเขามาก นะ ตรงปกตรงสเปคเหลือเกิน โอ้ ทั้งรักทั้งหลงคุณ หรือถ้าหากใครคนนั้นยังไม่ได้มีเซ็กส์กันกับคุณ เขาพอใจ นะ ตัวคุณมีแรงดึงดูดอย่างมหาศาล ที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะละสายตาละหัวใจนะ ไปมองคนอื่นไปสนใจคนอื่นได้เลย อีกความหมายหมายถึงตัวคุณ หน้าตาคุณ มีบางอย่างที่เซ็กซี่ มีความโดดเด่น คุณอาจจะเป็นคนตาสวย คนตายาว นะ หรือว่าจมูกโด่ง ปากสวย ปากเป็นกระจับแบบธรรมชาติ สิ่งนี้ทำให้คนรอบตัวและใครคนนั้นมองว่าคุณเซ็กซี่ มีเสน่ห์อย่างมาก Chanting การสวดมนต์ คุณเป็นคนที่มีสมาธิดี มีสติดี ทุกเหตุการณ์ใดในชีวิต ใครจะทุกข์ ใครจะคับขัน นะ หรือเกิดเหตุร้ายอะไรก็ตาม คุณจะตั้งสติได้ก่อนเพื่อนเลย นะ คุณจะเตือนสติคนอื่นได้ด้วย นำพาเหตุการณ์ที่วิกฤตที่กดดันที่ร้อนรุ่มใดๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอ และคุณเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องและคุ้มครองคุณเสมอ คุณเลยมีปัญญาญาณ มีสมาธิสติปัญญาที่จะนำทางชีวิตคุณไปในเส้นทางที่ดีงามอยู่เสมอ Dance ความหมายแรกนะ ตัวคุณน่ะ เป็นคนที่ชอบเต้นรำ และท่าเต้นของคุณเนี่ยนะ แหม โดนใจ โดนใจจริงๆนะ จ้าบหัวใจเหลือเกิน ใครเห็นแล้วรู้สึกสนุกไปกับคุณด้วย หรืออยากลุกมาเต้นกับคุณน่ะ ด้วยความหมายที่สอง หากคุณไม่ได้ชอบเต้น คุณเต้นไม่เป็น คุณน่ะเป็นคนที่มีความสนุกอยู่ในตัวเอง คุณจะเล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้ โอ้ยสนุกนะ คนเนี่ยรู้สึกฟังแล้วตื่นเต้นอยากติดตาม เล่าต่อ เล่าต่อ แล้วเป็นยังไงต่อ หรือว่าตัวคุณนี่แหละ เป็นคนที่มีเรื่องที่คนอื่นไม่ค่อยรู้อ่ะ มันเล่าสู่กันฟัง นะ มันเล่าคนอื่นได้มีความรู้เพิ่มขึ้น ได้ตื่นตาตื่นใจกับความรู้ใหม่ๆ นะ ทุกคนจะตื่นเต้นมากๆ กับการสื่อสารของคุณ หรือลีลาท่าทางก็ได้ คุณเป็นคนเล่าสนุก มือไม้ไปหมดอะ สีหน้าสีตาไปหมด นะ ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุขสนุกไปด้วย Pleasure ความพึงพอใจ คุณเป็นคนที่รู้จักพอ คุณเลยเป็นคนไม่เห็นแก่ตัวไม่เอาเปรียบใคร นะ พึงพอใจ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ หรือมีเป้าหมายอย่างชัดเจนน่ะ ไม่ใช่ว่า โอ้100 ล้านก็ไม่พอ พันล้านก็เอาอีก เอาอีก แล้วจะได้มาโดยวิธีการใดไม่รู้ไม่สน เอาเปรียบคนอื่น โกงคนอื่นก็ทำ ไม่ใช่คุณ นะในเมื่อคุณรู้ คุณพอใจ คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณจึงดำเนินชีวิตนะในเส้นทางของความพอดีอยู่เสมอ ความสุขสงบจึงเกิดขึ้นได้ง่ายในชีวิตของคุณ Burning Bowl Ritual พิธีกรรมในการเผาไพ่ใบนี้คนนี้เขา เก็บของที่เขาไม่อยากจะจดจำเผาลงไปหมดเลย หมายความว่าคุณอยู่กับปัจจุบันค่ะ อดีตผ่านไปแล้ว ใครทำร้ายคุณไม่โกรธไม่เกลียดไม่ฝังใจจำให้อภัยได้ อนาคตก็ไม่ฟุ้งซ่านไม่เพ้อเจ้อไม่มโนเพ้อพก อยู่ภายใต้ความเป็นจริงอยู่กับปัจจุบัน ดึงจิตดึงสตินะฉันเป็นฉันวันนี้ อนาคตมีเป้าหมายได้มีแผนการได้ แต่ไม่ใช่แบบมโนเพ้อฝันโดยที่ไม่มี action และไม่ทำอะไร ให้มีขั้นตอนระหว่างทางให้ไปถึงแผนการและเป้าหมายนั้นได้ คุณเป็นคนใช้ชีวิตได้อย่างดีเยี่ยม มีขั้นตอนมีระเบียบแบบแผน นะ แล้วก็ สามารถจะจัดการกับอดีตที่เจ็บปวดหรือใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วทำร้ายคุณ เห็นแก่ตัวกับคุณนะ คุณจะไม่ผูกใจเจ็บ เพราะคุณน่ะเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบัน เลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า คุณเลือกที่จะไม่ทุกข์ใจไม่กอดเก็บอดีตนะ เลือกที่จะ move on กับทุกปัญหาทุกความทุกข์ในอดีตได้ดี โอ้ นี่คือคุณ นะ พลังงานดีมากๆเลยนะ คนรอบตัวและใครคนนั้นจึงหลงเสน่ห์ในตัวคุณ แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You วันนี้แต่เพียงเท่านี้ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ